สวัสดีครับผมบ่าวโอลูกเกษตรในช่องตามรอยเกษตรครับมื้อนี้สิพามาเบิงสวนแตงโม ลูกโตๆรสหวานนะครับ มาเบิงบักแตงโมงามๆครับพี่น้อง พิกัดแปลงนี้ อยู่ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิงเกษตรเพิ่น ปลูกแตงโมขายนะครับรายได้งามนะครับ ขายโลละ7 บาทครับหน้าสวนนะครับ100ก็จะได้6 ถึง 7 ลูกนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาหุ่นนะครับ ทำความ เคี่ยหญ้าเคี่ยหยังเอาหุ่นให้แตงครับ แตงมีแต่ลูกโตๆงามๆนะครับหวานๆเนาะ นี่สิพามาเบิง ว่าวิธีการปลูกการดูแลรักษา ของเพิ่นเป็นจังใดนะครับ นี่เบิ้งลูกนี่ครับ เพิ่นเอานี่ห้องไว้นะครับ โอ้ลูกนี่ก็งาม ห้องงามนะครับ แปลงนี้เป็นของคุณพ่อผันครับ ไปหาเพิ่นกันเลยครับพี่น้อง
ปลูกมันก็มี ที่สุดแล้ววิธีมัน
บ่ปลูกยากว่าพอปลูกไอ้ บักแตงเนี่ย
ห่วย มันปลูกมันก็ สิว่ายากก็แม่นสิว่าง่ายก็แม่น
อืม
มันมีสาเหตุตัว
บ่
เป็นหยังคือเฮ็ดปฏิว่าหมู่เขาปลูกคือหมู่ห้องโฟม
อืม
โฟมนี่คือกันไว้ว่าผิวมันงาม
อืม
กับมันบ่เป็นเสียนดิน
โอ้เป็นเสียนดิน โอ้
นี่คือหน่วย
นี่
ห้องโฟมมันคือเขียวอยู่เลยเด้นี่
อันนี้ห้องโฟมบ่พ่อ
ห้องโฟม
อ๋อโอ้ อันนี้คือสีแดงดีเนาะ
แดงใส่อะไรอยู่
ปลูกทั้งเบิดจากงานพอเนี่ย2งานนี่บ่
ต้องงาน
ถึงไรบ่2งานนี่
ไรกว่ามันแพงปุ๋ยแพงแห้งจังว่า
ปุ๋ยแพงแห้งบ่
ห่วยมัน6,000หมดเลยสองงาน
บ่
พุ่นน่ะ
อ๋อ
ขายานกันตั้งหากสายกันตั้งหากอยู่ในนี่
อืม
มันต้องใส่แบบเดียวกันก็บอกพริก
แบบบักพริก
ปลูกแบบสายยางสายยางนี่อยู่ใต้นี่
โอ้อยู่ใต้นี่เป็นสายยางบ่
นี่สายยาง
อ๋อระบบน้ำหยดบ่พอ
น้ำหยด
อืม พอปลูกทุกปีบ่เนี่ย
ปลูกคุกปี
เพราะว่ากี่ผ่านมาก็เห็นปลูก <laughs> นะ
จักหน่อยนี่เอาพริกออกสิปลูกอีก
บ่ อ๋อ คืออยู่นี่พอปลูกทั้งพริกทั้งบักแตงแม่นบ่ครับ
แม่น นี่ปลูกไก่พริกกินจังมันหน่วยมันบ่หลีหน่วยมันบ่หลาย
อ๋อ หน่วยมันบ่หลายเนาะ
มันศัตรูมันออกจากพริกออกลงมามันก็มาอยู่นี้
บักพริกนี่โลจักบาทที่พ่อปลูกทุกมื้อนี่ ตอนนี้
หน่วยเยินมันเท่าหา
อ๋อ
แต่กี้มันก็แพงแล้วลอยพุ่นที่
เออตะกี้ร้อยทันอยู่แม่นบ่พ่อ
ท่านแต่หมดท่านบ่กูตัว
ทันอยู่ช่วง
ขายเรียนตัวละยังมันเบิดเดียว
ว่า บักโม่นี่ถ้าขายเบิดนี่ จะได้ประมาณเท่าใดพ่อเนี่ย คิดว่า
ต้องงานนี่บ่
ครับ
หน่อยวันที่ไหน20,000นี่บ่
20,000อยู่เนาะ ลงทุนไปประมาณเท่าใด
6,000นึงว่ะ
6,000อ๋อยังพอได้ใส่อยู่เนาะ เออดีกว่าปล่อยอยู่ถิ่มมือซื้อเนาะ
แต่นี้กูอยู่ซื้อได้ว่าข้าวพริกมันก็พอเล็กเล่มโง่โง่สิมันก้อนพริกนี่หวาน
บักโม่บักโม่เนี่ยเวลาระยะเวลาปลูกโดนมันได้พอ
บ่เกิน65มื้อ
บ่เกิน65มื้อ อืม
เจ้าปลูกหยังขันอยู่เจ้าพ่อเพ่นบ่
แม่นแม่น
โอ้เคยบ่เห็น
ปลูกข้าวโพดแล้วก็ ไอ้ ขุดบ่อเลี้ยงปลาไปนั่นแหละ ครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็อยากปลูกอยู่
นี่เศร้าเฮ็ดงานสิมาเฮ็ดหยังเดี๋ยว
เห็นปลูกอยู่ก็เลยว่าสนใจ เออพอเราปลูกจั่งใดคืองามแท้ดอก <laughs> ปลูกยากแน่เด้
โอ้มันปลูกยากในตัว ถ้าเฮาหยอดเม็ดมันก็อันนั้น
อืม
หนูสิ่ง
หนูซิ่งบ่
มากินแจะกินเม็ดมันนี่ข่อยปลูก กล้าเบี้ยคือบ่พริกตัวนี้
อ๋อ
มันได้อาทิตย์หนึงเฮาก็เอา มาเหน็บเหน็บเหน็บเลยนี่
บ่
จังถามว่าเบิ่งข่อยสิปลูกพริกนี่ละป้านี่สามปานพี่กายก็ได้ 30,000ขายกิโลละ5
บ่
6 บาทเท่านั้น
6 บาท
ปีนี้ 7 บาทบ่ปุ๋ยแพงแฮะ
อืม บ่อืม พอซื้อหยังก็ครับเนี่ย
โอ้ยพอจะพันนะ
พอจะพันอ๋อ
พอจะเพ่นว่าหูยโผล่ตัว
บ่ <laughs> ผมก็ว่าอยู่เพิ่นว่าไปทางคุณไปบ้านพ่อใหญ่พันธุ์ว่าน่ะอยู่ไสน้อเนี่ยอ๋อนี่ตัวพ่อใหญ่พันธุ์ โอ้ปลูกแตงงาม ตอนชี้พานแรกๆแตงเริ่ม ตอน ขึ้นแรกๆเนาะมันงามเนี่ยพอเห็น
งามแล้ว
งามเขียวดีเนาะตอนนี้มันพ่อเก็บ
มันก็เสาแล้ว
บ่ ห้องโฟมนี่ เทคนิคหยังครับเนี่ยห้องเพื่อบ่ให้
ผิวมันงามก็
โอ้ผิวมันงาม
กันเสียนดิน
กันเสียนดินน้ำ โอ้โอ้เฮ็ด
หมู่คนว่าที่แรกเนาะ
โอ้เฮ็ดเกษตรเต็มๆเลยตัวนี้เนาะ
เพิ่นเอามาสิเอาห้องใส่เอาใส่ทางผีมันบ่เพิ่นว่า นี่ก็เบิ่งในเฟซเขานั่นลูกเขาเอาใส่ทางนี้เรียกซื้อเข้ามาเฮาก็จ่อหูมัน
บ่ เจาะหูออก
บ่ให้น้ำค้าง
บ่ให้น้ำค้าง
เห็นว่าเดี๋ยวร้อยจังสิ5 กิโลมันจังได้เด้นี่
แม่นบ่
ถ้าดินภาพนี่อยู่ก็มองกัน5 กิโล
เราหนัก5 กิโล
อันละ50 ปางสิ
50 ตังค์
จะมาเก็บไว้
อ๋อ
ห้อง
อัน
2-3 เที่ยวนี่
นี้รุ่นซีบ่
เจ็ดเมียจีพุ่นแล้ว
บ่อ๋อ ปลูกแตงนี่มันใส่เวลาระยะเวลาโดนมันได้บ่
65 มื้อยังว่า
65มื้ออ๋อก็ได้เก็บ
เลย
โอ้ได้งามๆครับแหม65มื้อก็ได้เก็บเนาะ พอถ้าเบิดจาก แตงโมเลยพ่อสิปลูกหยังต่อบัดนี้
ม่วนนี้ก็สิปลูกเขาฮอดตัวเขา
อ๋อปลูกข้าวต่อข้าวหน้าเลย
อันเป็นที่ลุ่มเด้ตัวนั้นก็สิปลูกแตง
อ๋อตอนนี้มอง
ปลูกแตงโมปลูกแตงโมแล้วขายแตงโมหมดก็เอาพริกลงอีก
อ๋อ
ที่ใจกันแน่นอนเด้
<laughs> อ๋อ
หมู่คนว่า
อืม
คือบ่ให้ดินพักเนี่ย
บ่
ห่วยมันก็สิทำเก่ามันบ่พักบ่พักก็ได้วะ
โอ้
เอา ขายบักแตงโมหมู่ก็ปลูกพริก ขายพอหมู่กันบักพริก
บักแตงโมกับบักพริกนี่ อันใด ปลูกง่ายกว่ากันพ่อเนี่ย
ห่วย มันสิว่าง่ายก็แม่นว่ายากก็แม่นเด้
บ่
พริกก็ไร
อ๋อ
พริกมันระยะมันยาวแห้ง นี่เขาเริ่มขายในเดือนตุลา
บ่
เดี๋ยวนี้ก็กุมภาละ
อ๋อ
มันสิไรขายฮอดเดือนมีนาบ่นี่
สั้นแสดงว่าปลูกพริกเนี่ยดีกว่าคุ้มกว่าเพราะได้กินยาวกว่า
ปลูกตัว
แม่นบ่ <laughs> ปลูกแตงโมนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ได้บ่โดนเนาะ ก็สิ
พวกเขาเจ้าก็ปลูกกันตัวเลยกี่
แม่นอยู่ครับตอนนี้เพิ่นบ่มีที่ปลูก เพิ่นว่าเพิ่นปลูกบ่ได้ราคาตกแล้วก็ เซาปลูกบางหน้าเป็นไงขึ้นเป็นร้อยอีหลี
ว่าพี่กายนี่ โลละ100เว้ย ปีนี้ก็100อยู่ทั้ง100บ่หล่น
ร้อยบ่โดน อ๋อ
โอ้ยเฮ็ดหยังเขาบ่คือเฮ็ดมันดอกเอ้า
อืมครับ
แต่ขายหยังเฮ็ดหน้านั่น ก็ขายพริกสองเที่ยคนตัวเงิน5-6 หมื่น
แม่นเด้เนาะ
ว้ายเที่ยละ30,000กว่า
เฮ็ด เฮ็ดนาได้20,000เอง
โอ้ย
<laughs> ค่าปุ๋ยค่าไถเบิดแล้วโอ้จักสิเฮ็ดเพื่อหยังเว้ย โอ้เบิ่งครับปลูกแตงลูกใหญ่ๆเลยลูกนี่ อืม
ถือว่า คุยเนาะมันก็
ครับ
จะคุยแล้วคนก็เฮ็ดอยู่ผิดอยู่
เนาะมันเป็นพอเฮ็ดอยู่ทุกปีเลย โอ้ ก็ดีเนาะบ่ได้อยู่ซื่อๆ
มันเป็นที่ตัวการปลูกแตง
เนาะอย่างน้อยก็มีรายได้เข้า
ข่อยก็บ่เคยเห็น เขาก็บอก ห้ามขายยาเขาเขานับทุกที่
อันนี้ระบบน้ำหยด หรือว่าน้ำ
น้ำหยดน้ำพุ่งที่นี่เนี่ย
ฉีดใส่เลยบ่ น้ำพุ่งเลยบ่
เราจะบอกพี่มัน
โอ้เปิดมาพุ่งเลยเนาะ ใส่วิธีของพ่อจั่งใด
นี่มันเกิดขึ้นมานี่มันยอดมันหอดนี่เขาตัดยอดแต่มันมียอดเดียวมาตัดอยู่นี่
อ๋อ
บ้านนี้ เขาก็นับ เสียงเขียน
อ๋อ
นี่เขียนนี่เนาะ
ครับ
นับมาจาก1 2 3 4 5 6 7 8นี่
อ๋อ
ยังอยากใจแตกอยู่เลย
บ่
9 10 11 12พี่เอาเลยบาด นี่บ่มีโกนนี่
อ๋อ โอ้
นับมาจากพี่
ทำมาจากนี่ อืม
แต่ว่าหน่วยมันติดปิดออกเบิดเลย
บ่
ว่าสิว่าหน่วยมันใหญ่นี่ละบักโกนบักจุเงานี่ละ
บ่
เนี่ย
อ๋อต้องปิดออกบ่
ปิดออกเดี๋ยว
อืม
นี้เขา เอาไปเขาต้มกินเขาก็ว่ามันแซ่บเนื้อแซ่บเดี๋ยวบ่แพงพ่อใหญ่
อ๋อ
ห่วยบ่แพงดอกว่าซั่นดอก
อ๋อ
เก็บเลยเป็น คู่เป็นตาเพิ่นได้เยอะ
โอ้
จังว่าเฮ็ดได้
จังว่า
มันก็ทุนหลายแน่
ว่าไงขยันเนาะ อืม
แต่ก็หาบ่เฮ็ดมันก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็เฮ็ดก็ต้องเฮ็ด
เนาะพอมีรายได้เข้ามาเนาะพอเนาะ
โอ้ยก็ได้เสริมแล้ว
เออดีกว่าอยู่ซื่อ อยู่ซื่อมันก็ว่างถิ่มซื่อเงินก็บ่มีใช้เนาะ
ว้าย
<laughs> อยู่จั่งซี้พอได้เฮ็ดเด้เนี่ยถ้าผมยังปลูกข้าวโพดพอได้ <laughs> ใช้อยู่มันสิได้จักบาทบ่รู้คือกัน
มันงามได้บ่โอ้
ปลูกปีแรกนี่เป็นจั่งใด
งามบ่
งามอยู่เดะล่ะพ่อแต่ว่าก็พอได้อยู่
ถ้างามมันได้อยู่ดอก
ครับ
ข้าวโพดมีราคาตัวเขาประกันราคา
อืม เอาละสอบถามพ่อทำนี่แล้วผมไปซื้อแตงก่อนเด้อ
ครับ
<laughs>
ไปหา
ครับครับขอบคุณครับ
มันบ่มาคือช่วงเก็บเล็กๆมีดสองมันจังใหญ่
โอ้
เห็นมีดสามหรือมีดสี่มีดสองมันใหญ่
บ่ อันนี้ไอ้
มันหน่วยเสมอกว่านี้
อืม ครับหลังจากไปชมสวนมาแล้วบาดนี้ก็มาอุดหนุนบักแตงเพิ่นนะครับ นี่ครับ โลละ7 บาท อุดหนุนเพิ่น100นะครับ อันนี้มันเก็บมาทั้งเบิด สี่รอบแล้วมันบ่ครับ
ค่ะนี่รอบที่สี่
รอบที่สี่โอ้ ถ้ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามสิใหญ่กว่านี้
ค่ะใหญ่กว่านี้
นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ปล่อยเนื้อที่ให้ว่างเปล่าเลยเพิ่นทำเกษตรมีรายได้ โอ้นะครับ เป็นแนวทางที่ดีนะครับ ครับนี่สวนพริกนะครับเด้อ ตอนนี้พริกจากราคาโลละ100เหลือโลละ25 บาท แต่กับเพิ่นก็ได้ ขายเรื่อยๆนะครับ มีเงินมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับ ถือว่าทำเกษตรนี่ ยั่งยืนนะครับ มีกินมีใช้ตลอด บ่ปล่อยที่ดินว่างเปล่า โอ้พริกหน่วยงามๆเลยครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แน่เด้อครับ สิหา สาระดีๆในด้านเกษตรและการปลูกเกษตร ต่างๆมาให้พี่น้องบ้านเฮาได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ